ถึงแล้วสวนสนุกฟันแลนด์ชีเท้าสั้นเย่เย่เย่คราวนี้แหละฉันจะเล่นเครื่องเล่นให้ครบเลย
นี่ดีใจขนาดนี้เตรียมตัวเผื่อไว้อ้วกบ้างไหมเนี่ย ได้ยินฉันหรือเปล่าเนี่ย
โซล่า มาเล่นรถไฟเหาะกัน
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบ
มาเร็วมาเร็วไม่งั้นฉันไปก่อนนะยาฮูตื่นเต้นชะมัดเลยรู้สึกคลื่นไส้แหวะโอ๊ยไม่ได้เล่นนานคลื่นไส้ชะมัดเลย
อ้าวมีน้ำเต้าหู้ด้วย
ไปกันต่อเตรียมรับตุ๊กตายักษ์ได้เลยฉันน่ะนักแม่นปืน008เล็ง ตานายแล้วโชละโอ้โหเล็งทางนี้แต่โดนทางนู้นนี่นายจะแม่นไปไหนเนี่ย
เล็งแบบ The Matrix ยังไงล่ะ
เย่เย่เย่ได้ตุ๊กตาแล้ว
แล้วทำไมตุ๊กตาเป็ดฉันมันเหมือนงูเนี่ย
นี่ไงบ้านผีสิง
เธอกลัวบ้านผีสิงไม่ใช่หรอ
ก็ฉันอยากเล่นให้มันครบนี่อ้าผีหลอกใส่เกียร์หมาสุดชีวิต
เจ้าหมานี่แทนที่จะวิ่งหนีผีกลับกลัวจนวิ่งหนีฉันเฉยเลยงงชะมัดนี่เธอวิ่งหนีฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันกลัวนี่นะ
ค่าความกลัวเต็ม10ทำร้ายสถิติอะขนมสายไหมฉันซื้อมาฝากตกเย็นแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่
ขอบคุณนะโชละนี่เขาบอกว่าตอนค่ำๆจะมีจุดพลุให้ดูด้วยนะ
จริงเหรอ
นั่นไงโห สวยชะมัดเลย
ฉันไม่ค่อยได้เห็นดอกไม้ไฟเลยอะเนี่ย
ก็นายมัวแต่ทำภารกิจนะสิ
นะ
ถ้าชอบคลิปสวนสนุกของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ